สภาพรถยนต์ติดยาวเหยียดบนทางด่วนยามเช้า ดูจะไม่แตกต่างจากช่วงยามเย็นหลังเลิกงาน นับวันสภาพการจราจรในกรุงเทพจะย่ำแย่ลงทุกวัน ท่ามกลางการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหลากหลายประเภท ที่ล่าช้าจากปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองในไทยมาไม่ต่ำกว่า 5 ปี ผลที่ได้รับคือสร้างถนนหนทางไปจนถึงระบบคมนาคมต่างๆ ไม่ทันกับการขยายตัวของยานยนต์ในแต่ละปี ซึ่งจะมียวดยานออกมาวิ่งไม่ต่ำกว่า 900,000 คันขึ้นไป ประชาชนยังคงต้องขวนขวายหาซื้อรถยนต์มาเป็นของตัวเอง ในยามที่เศรษฐกิจการทำมาค้าขายซบเซาอย่างต่อเนื่อง ตัวช่วยสำคัญที่สุดคือแคมเปญขายรถยนต์ ซึ่งกลายเป็นแม่เหล็กสำคัญของค่ายรถยนต์แต่ละค่าย ที่จะตอบโจทย์ทั้งเม็ดเงินและความคุ้มค่าในการซื้อรถยนต์ของผู้บริโภค
งานนี้ถ้าใครจะซื้อรถที่อาจจะไปใช้งานแบบ 0% อะไรเงี้ย 0% 2 ปีแรกมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีอะไรฟรีอะไรผมว่าก็น่าจะมานะฮะ
ถามว่าซื้อสดเลยไหมก็คงไม่ได้ซื้อสดอยู่แล้ว ก็ถ้าจะซื้อก็คงจะซื้อผ่อนแล้วก็ถ้าเราได้0%ก็ดีอยู่แล้วครับดีมาก
กะว่ามา ก็คือมีโครงการจะออกแหละครับ แต่ว่า ยังไม่โดนเท่าไหร่ ที่น่าสนใจก็มีเยอะอยู่นะทั้งฮอนด้าครับนะฮะ เป็นตัวของ HRV ครับ
คือปีนี้ passion ไม่สูง ผมว่าความปรารถนาไม่สูง demand ไม่สูง พอ demand ไม่สูง เราจะดูรถอะไรก็คือรถในตลาดนั่นแหละ แต่ Honda ไม่ค่อยมีแคมเปญแต่สิ่งหนึ่งที่น่าไว้วางใจคือ Honda ให้บริการที่ดี
ดูรถบิ๊กไบค์ที่มันมีสมรรถนะดีๆหน่อยใช้ความเร็วได้หน่อยอะไรเงี้ยครับก็ ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Inside Out ใน Money 360 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo ซึ่งถือว่าปีนี้เป็นปีที่ท้าทายทั้งคนจัดงาน แล้วก็ผู้ที่ผลิตรถยนต์จากหลาย ๆ ค่าย ข้างหลังของผมนี้ก็คือ Honda Automobile ประเทศไทย เราพบว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ปีนี้มีการใช้แคมเปญในการจูงใจให้กับคนที่อยากจะซื้อรถยนต์ในประเทศไทย แข่งขันมากที่สุดครั้งหนึ่งเป็นประวัติการณ์ถ้าผมพูดว่า 0%นาน 72 เดือนหรือ 6 ปี อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่นี่เกิดขึ้นสำหรับงานแห่งนี้ เพราะฉะนั้นแคมเปญที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดในงาน Motor Expo ครั้งนี้กำลังนำไปสู่อะไรบ้างสำหรับวงการรถยนต์ ตามผมมาใน Inside Out ครับ งานมหกรรมเทกระจาดขายรถยนต์ส่งท้ายปลายปี Motor Expo 2014 จึงกลายเป็นสนามประลองแคมเปญที่ดุเดือดเผ็ดมันในทุกๆปีไม่เว้นแม้แต่ปีนี้ ขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 31 หรือ Motor Expo 2014 ส่งสัญญาณว่าสถานการณ์ตลาดรถยนต์ทุกวันนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มกลับมาของตลาดรถยนต์ในไทย หวังช่วยผลักดันยอดจองในงานพุ่งถึง 50,000 คัน หรือมีเม็ดเงินสะพัด 54,000 ล้านบาทจากบรรดาค่ายรถยนต์ชั้นนำ 41 ยี่ห้อจากทั่วโลกและจักรยานยนต์ระดับบิ๊กไบค์อีก 12 รายด้วยการนำรถใหม่มาเปิดตัวกันอย่างคึกคักและมาพร้อมกับแคมเปญสู้กันอย่างดุเดือด ซึ่งมักจะถูกมองว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปีสมภพ ปฏิภาณธาดาผู้จัดการทั่วไปส่วนการตลาดบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดยอมรับว่าการจัดกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้ Honda ครองอันดับหนึ่งตลาดรถยนต์นั่งในไทยเมื่อปีที่ผ่านมาและมีแนวโน้มว่าจะครองอันดับหนึ่งในปีนี้อีกครั้งมาจากการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ออกสู่ตลาดให้หลากหลายด้วยราคาที่คนซื้อหารถยนต์มองว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปที่สำคัญแคมเปญเสนอขายรถยนต์เป็นปัจจัยที่คลาสสิกตลอดกาลสำหรับคนไทย
สำหรับแคมเปญในช่วงนี้นะครับทั้งในงาน Motor Expo ที่นี่แล้วก็ที่ศูนย์จำหน่ายผู้จำหน่ายของ Honda ทั่วประเทศเนี่ยก็จะเป็นแคมเปญที่เรียกว่าหลากหลายแตกต่างกันตามแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่นแคมเปญก็จะมีทางเลือกอีกหลาย option นะครับก็เรียกว่าสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับ
พฤติกรรมของคนไทยในการจองซื้อรถยนต์ตามงานต่างๆหรือไปซื้อรถยนต์ตามโชว์รูมทั่วไปนั้นถูกสะท้อนผ่านผลสำรวจตลาดรถยนต์ในประเทศไทยโดยบริษัท TNS เปิดเผยว่า 4 ใน 5 หรือ 80% ของผู้ที่มีโครงการซื้อรถยนต์ภายใน 1 ปีข้างหน้ายังคงตัดสินใจซื้อรถตามโครงการที่ตั้งไว้ โดยปัจจัยที่มีอิทธิพลเร่งกระตุ้นการซื้อรถยนต์ได้ดีในช่วงนี้คือข้อเสนอพิเศษทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์ต่ำพิเศษและอัตราดอกเบี้ยพิเศษที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อถึง 42% และ 38% ตามลำดับรัฐการจูตเสนผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัท Ford Sales and Service ประเทศไทยจำกัดมองว่า ลูกค้าจะสนใจเรื่องดอกเบี้ยเป็นหลักการจัดแคมเปญ 0% นาน 72 เดือนจึงเกิดขึ้นในงานเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ได้มากที่สุด หรือบางคนจะใช้เป็นส่วนลดเงินสดก็สามารถเลือกได้
ในส่วนของ Ford เองเนี่ยเราก็ตั้งเป้าเนื่องจากเรามีโปรโมชั่นที่ดึงดูดกับลูกค้าภายในงานนะครับเราก็คิดว่าเราก็น่าจะได้แชร์จากงานนี้ระดับ 5% ขึ้นไปมันเป็น2 option ก็คือถ้าเกิดสนใจดอกเบี้ยระดับ 0% 60 เดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับ ลูกค้าที่ไม่ต้องการที่จะจ่ายในเรื่องของดอกเบี้ยที่สูงนะครับหรือบางคนเนี่ยต้องการที่จะ ใช้เป็นเรื่องของส่วนลดก็สามารถเลือก option ที่เป็นส่วนลดได้เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็หลากหลายนะครับ ซึ่งออกโปรแกรมออกมาเนี่ยตอบสนองความต้องการของลูกค้า ในแต่ละส่วนได้เลยนะครับ
แคมเปญที่เกี่ยวข้องกับแพ็กเกจบริการหลังการขายนับว่ากลายเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจไม่น้อยในทุกวันนี้ บริการหลังการขายที่ให้ความคุ้มครองและมอบความสบายใจให้แก่ผู้ซื้อรถยนต์กลายเป็นหนึ่งปัจจัยหลักที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อรถในกลุ่มที่วางแผนจะซื้อรถยนต์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงและบริการรถทดแทนระหว่างซ่อมบำรุงทั้งสองอย่างเป็นบริการหลังการขายที่ดึงดูดใจผู้บริโภคกลุ่มนี้ได้สูงสุด ผลสำรวจดังกล่าวตอกย้ำว่า 54% ให้ความสำคัญกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ขณะที่ 48% ยอมรับว่ารถทดแทนระหว่างซ่อมบำรุงมีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อยี่ห้อนั้นๆ คุณประพัฒน์เชยชมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสการตลาดและขายบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมองว่าแคมเปญในแต่ละรุ่นมีการจัดให้มาแตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะเงื่อนไขทางการเงินดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปี
Motor Expo ครั้งนี้นะครับเรียกว่านิสสันจัดแคมเปญที่เรียกว่าจะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับเจ้าที่ของเราจะให้ข้อมูลเรื่องของแคมเปญที่ ท่านจะชื่นชอบโดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขทางการเงินดอกเบี้ย 0% 4 ปี เรามีในรุ่น March Almera Teana และนิสสัน Juke ครับ นิสสัน Juke นี่ถือว่าเป็นการ ฉลองครบรอบ 1 ปีหลังจากเปิดตัวแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากเป็นเรียกว่าหลักหมื่นคันเราก็เลยมี แคมเปญพิเศษในช่วงเวลาสั้นๆและจำนวนจำกัดนะครับอยากจะให้รีบเข้ามารุ่นอื่นๆเช่นเดียวกันเราก็มีเงื่อนไขที่เรียกว่า ท่านต้องการอย่างไรคุยกับเจ้าหน้าที่เราได้ครับ
เป้าหมายยอดจองรถใหม่ภายในงาน Motor Expo 2014 ประมาณ 50,000 คัน ผู้เข้าชมงานกว่า 1,500,000 คนขึ้นไป เม็ดเงินสะพัดประมาณ 54,000 ล้านบาท จะกลายเป็นตัวเลขจริงของผู้จัดงานและค่ายรถยนต์ทุกค่ายครบทุกเป้าหมายหรือไม่นั้น ผู้บริโภครถยนต์คนไทยในภาพรวมที่ยังคงติดบ่วงหนี้สินที่ยังไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นมากพอที่จะปลดภาระหนี้สินได้อย่างคล่องตัวแต่ยังมีความต้องการจะขับรถยนต์เพื่ออำนวยความสะดวกสบายของตนเองจึงต้องให้น้ำหนักกับแคมเปญทุกรูปแบบของค่ายรถยนต์ทุกวินาที
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับว่าในที่สุดค่ายรถยนต์ทุกแห่งที่อยู่ในเมืองไทยและมาที่งาน Motor Expo ครั้งนี้จำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ทางด้านการตลาดเพื่อจูงใจไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นานถึง 6 ปีเต็มหรือแม้แต่ค่าย Honda ที่ตัดสินใจแจกทองด้วยเนื่องในโอกาสที่มาถึง 50 ปีของการดำเนินงานธุรกิจในเมืองไทยเพราะฉะนั้นตลาดรถยนต์ในเมืองไทยถือว่าเป็นตลาดที่ยังคงท้าทายกับทุกค่ายรถยนต์ในที่นี่ Motor Expo ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับประเด็นด้านรถยนต์ตามกันต่อใน Inside Out ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ